เช้านี้นะคะ ป้าก็ให้กุหลาบของป้าได้กินอาหารไทยๆบ้างค่ะ นั่นก็คือขี้วัว ป้าเอาขี้วัวแล้วก็แช่น้ำไว้ ประมาณสัก5คืนแล้วค่ะ วันนี้ก็มาผสมน้ำในฝักบัวนะคะ โดยใช้ขี้วัวที่ผสมไว้นะคะ จางๆสัก3แก้ว แก้วของป้าก็ประมาณถ้วยกว่าๆนะ คุยแบบคนทำขนมอะค่ะ ใส่เข้าไป3ถ้วยแล้วก็ผสมน้ำลงไปให้เต็ม ฝักบัวที่รดน้ำอะค่ะ ไปรด กุหลาบทุกต้นเลยนะคะ บางต้นเนี่ยป้าก็ห่อเหี่ยวกับเขานะ เขานิ่งเงียบงันน่ะ เป็นอาทิตย์2อาทิตย์ละ ทั้งๆที่ป้าก็ให้ทั้งกาแฟ แล้วก็ ปุ๋ยสูตร16ให้ 8 24 24 ทั้งนี้ทั้งนั้นให้ระยะห่างๆนะคะ บางต้นก็ตอบรับดีๆอ่ะ ตอบรับอย่างไรคะ ก็ดูใบอะค่ะ ยอดอ่อนเขาแตกออกมาสะพรั่งอะ ทุกยอดอ่อนจะเป็นดอกหนึ่งดอกนะคะ ถ้าต้นสมบูรณ์ดีเนี่ย ป้าตั้งข้อสังเกตนะ กุหลาบป้าตอนนี้ก็ขยายออกมาน่าจะ20กระถางแล้วค่ะ จากการเริ่มต้นทีแรกตั้งใจว่าจะเลี้ยงง่ายๆ สัก 4-5 กระถางอ่ะ ต่อไปก็นิ้วลั่นค่ะ ค่อยๆทยอยซื้อมาเพราะ ย่ามใจนะคะ เพราะมันไม่ได้เลี้ยงยากอย่างที่คิดอ่ะ ป้าซื้อมายังไม่ตายสักต้นหนึ่งเลยอ่ะนะคะ แล้วก็ออกดอกให้ป้าดูอ่ะทุกวันเลยอ่ะ นะคะ นี่ก็คือ Tropic of Canna ค่ะ นอกนั้น แม้บางต้นเนี่ยเงียบงันไปนานที่ป้าบ่นนะคะ ณ เวลาเนี้ยเขาก็แตกยอดออกมาให้เห็นแล้วค่ะ ยอดเล็กๆนะ ป้าสังเกตดูทุกวันนะ ช่วงนี้มือไม้ป้าก็มีแต่ดิน เช้าขึ้นมาก็ให้ปุ๋ยขุดดิน ขยับขยายกระถางพรวนดินน่ะ ทำสารพัดก็มีความสุขดีค่ะ ในช่วงที่เราไม่ได้ไปเที่ยวไหนนะคะ ชื่นชมกับใบอ่อน ยอดอ่อนสีแดงอ่ะ แล้วก็มองเลยไปถึงดินด้วยค่ะว่าเขามีความชุ่มชื้นดีไหม ดินที่หนาแน่นเป็นปึกอ่ะ เราก็ต้องพรวนดินนะ แต่ของป้าไม่เป็นอย่างนั้นอ่ะ เพราะพื้นฐานของการ ปลูกเนี่ย ป้าเริ่มต้นตั้งแต่การปรุงดินให้อร่อยก่อนค่ะ ป้าให้สูตรไว้หลายหลายครั้งละ บางคนอาจจะเบื่อนะ ก็จะเว้นเว้นไปบ้างนะคะ เนี่ยค่ะ ต้นที่เคยเงียบๆอ่ะพอได้ปุ๋ยก็กระดีกระดานะคะ นี่ก็ออกดอกสวยเชียวค่ะ บางต้นก็ถูกแมลงทำร้ายจิตใจไปบ้าง แม้ป้าจะฉีดพ่น น้ำยาล้างจาน น้ำส้มสายชูเจือจางนะคะ แต่บางวันป้าก็ลืมอ่ะ ถ้าฉีดสัก2วันครั้งอ่ะ เช้าบ้างเย็นบ้างก็จะดีค่ะ ตอนนี้หน้าบ้านป้านะที่เคยรกๆนะคะ ทางเดินเข้าบ้านเนี่ยก็กลายเป็นสวนกุหลาบไปละ แต่ป้าปลูกในกระถางอ่ะ เพราะไม่รู้ว่าอนาคตอ่ะป้าจะยังคงอยู่บ้านหลังนี้ไหมอ่ะ เพราะมันใหญ่เกินความจำเป็นนะคะ เนี่ยค่ะ คอเดสจูบิลี่ อันนี้น่าจะเป็นชูเอมานูเอลนะคะ ไอ้เจ้าชันโรงหรือตัวผึ้งมิ้นน่ะก็บินมา ตอนนี้ป้ายืนยันได้แล้วว่าเขาไม่ใช่ตัวที่มาทำร้ายกุหลาบอะค่ะ เขามาดูด น้ำหวานจากเกสรก็ปล่อยๆไปค่ะ อันนี้คอเดสจูบิลี่นะคะ ดอกนี้ก็เริ่มที่จะ โรยอ่ะ อันนี้เกิดมาก็เบี้ยวเบี้ยวบิดบิดอ่ะ แต่ป้าก็ยอมยอมค่ะ ชูเอมานูเอลค่ะ นี่ก็เป็นวาเลนไทน์นะ ตอนนี้ป้าก็เก่งมากเลยอ่ะ รู้จักชื่อกุหลาบหลายหลายอย่างนะคะ อันนี้กุหลาบนิรนามค่ะ เพราะป้าไม่รู้ชื่อนะคะ นี่ก็ถูกแมลงกินไปซีกหนึ่ง ไอ้เจ้านี่กุหลาบหนูของป้าค่ะ ไม่ใช่หนูอนุทินนะ กุหลาบจริงๆ น่ารักค่ะ ขอบคุณที่ติดตามช่องป้าทุนดีมีเรื่องเยอะค่ะ